สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูกันอีกนะครับ ซึ่งผมมารีวิว วันนี้ผมก็เช่ามาอีกแล้ว 3 องค์ ปาดเหงื่อทุกวันเลยครับ ปาดเหงื่อทุกวันเลยนะฮะ กว่าจะศึกษา พระสมเด็จได้นี่เราก็ต้องศึกษากันอีกหลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มารีวิวให้กับเพื่อนๆดูอีกทีนะ ว่า มีแบบไหนที่เราคิดว่าถึงยุคแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าก่อนที่จะเช่ามาเนี่ยผมก็ดูแล้วนะ คือเวลาเช่าในออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนๆก็คือให้เพื่อนๆน่ะ ไปดูองค์จริงเลย เราก็ได้เข้าใจไง แต่ถ้าดูองค์จริงไม่ได้ แล้วก็ไม่มีเวลาถ้าเราจะเช่าหาใน ออนไลน์นะ เราก็ ต้องสุ่มอ่ะเขาเรียกว่าต้องสุ่มมาดู แล้วก็ ต้องเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยเข้าไปพิจารณา แล้วก็ลองเลือกเข้ามาเช่าดูเนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเช่ามาดูปุ๊บ บางทีก็ไอ้ยาทำไมไม่ตรงกับรูปเลยบางทีนะ เป็นแบบนั้นนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าแบบเนี้ย ถึงยุคไหมนะครับ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนก็ติดตาม YouTube ผมไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะมีเพจให้เพื่อนได้ไปติดตามดูว่าแบบเนี้ยใช่หรือไม่ใช่ถึงยุคไหมไม่ถึงยุคไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เพื่อนๆกดติดตาม ของอลังพระเครื่องไว้ที่ YouTube ไว้ก่อนได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวเกือบทุกคลิปเลยนะครับ จะถึงยุคไม่ถึงยุคเดี๋ยวมาดูกันนะ ทีนี้ประเด็นคือตอนนี้ เราศึกษากันมาเนี่ย ไอ้แบบนี้โทษนะฮะแบบองค์แบบที่ผมเรียงไว้เนี่ย3องค์เนี่ย ก็จะเป็นแบบที่ผมเช่าหามาซึ่ง แบบยังไงดีอะคืออย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นนะเนี่ยให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยอย่างนี้เลยนะ หลังแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มดีขึ้นหมายถึงว่าพอเราเริ่มศึกษามากขึ้น เราก็จะเริ่มมีมาตรฐานในการดูพระสมเด็จ มากขึ้นก็จะรู้แล้วว่ามาตรฐานที่ ไม่ใช่สำหรับเราเป็นแบบไหน แล้วก็เริ่มเข้ามีเค้าโครงขึ้นมาเป็นแบบไหน อันนี้ก็เริ่มมีเค้าโครงแล้วถูกไหม เนี่ยครับเริ่มมีเค้าโครงแล้ว เริ่มแบบว่าเฮ้ยนี่ขอบเริ่มมนเริ่มแบบว่าถึงใกล้ๆจะถึงนะแต่ยังไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะ ดูเนื้อนะครับดูทรงเนาะ เนี่ยครับไอ้เรื่องพิมพ์น่ะที่ผมบอกเพื่อนๆไปอ่ะอย่างที่บอกว่าเป๊ะไม่เป๊ะเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปดูนะทีนี้เราต้องนึกก่อนอย่างที่ผมบอกนะคือ ความเก่า เนื้อจะต้องเก่าตามอายุของพระถูกไหม150กว่าปีมาเนี่ยความเก่าก็ต้องมีถูกไหมก็คือ เรื่องพิมพ์เนี่ยที่เขาบอกว่าเอ้ยมันผิดพิมพ์หรือไม่ผิดพิมพ์เนี่ย ความเข้าใจของผมนะคืออะไรรู้ไหม คือ เวลาพระสมเด็จเนี่ย ตอนสร้างเนี่ยก็จะมีพระเกจิหรือท่านอื่นเนี่ยสร้างใกล้ๆเคียงกันซึ่งพิมพ์นั้นอาจจะใกล้เคียงกับพระท่านอื่นก็ได้ถูกไหมอันนี้คือการความเข้าใจผมไงก็เลยหมายถึงว่าเราก็ต้องดูควบคู่กันไปกับเรื่องอะไรเรื่องอายุของเนื้อพระด้วย แล้วก็เรื่องของเรื่องพิมพ์โครงข้าวดีกว่าอย่าไปบอกว่าพิมพ์ ถูกไม่ถูกนะฮะดูเรื่องโครงข้าวของพิมพ์นะครับเป็นแบบนั้นซึ่ง2อย่างเนี้ย ผมมองว่าต้องไปคู่กันนะ เนื้อด้วยแล้วก็เรื่อง โครงข้าวของพิมพ์ด้วยแล้วก็ทีนี้เนื้อเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันนะครับแล้วก็ดูลักษณะองค์ประกอบหลายๆอย่างนะฮะคือพระสมเด็จเนี่ย เป็นเรื่องอะไรที่ละเอียดอ่อนที่สุดนะครับถ้าเท่าที่ ผมศึกษามานะตอนนี้คือมือใหม่เหมือนกันไงมือใหม่ก็ต้องอยากศึกษาเพราะว่าคนรุ่นใหม่ครับคนรุ่นใหม่ก็อยากจะศึกษาของเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยพุทธคุณด้วยเพราะว่าอะไรฮะ คือ มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะอันนี้ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนคือ เรื่องของการที่เราจะมีพระสักองค์หนึ่งนะมาไว้กับตัวเนี่ยไว้บูชาเนี่ยหนึ่งเลย ผมเชื่อนะส่วนตัวผมเชื่อนะคือ เราจะต้อง เข้ากับองค์พระ นั้นๆได้ด้วยมันเหมือนอะไรมันเหมือนกับช้อนกับส้อมอ่ะ มันต้องไปคู่กันถูกไหมคือทุกๆอย่างในโลกอ่ะผมว่ามันต้องมีคู่กันเป็นขนานถูกไหม นะครับไม่ว่าจะเป็นขาวหรือดำถูกไหมก็ต้องเป็นคู่ขนานเหมือนกันครับพระที่เราจะบูชาแล้วถูกโฉลกกับเราเนี่ยมัน เราก็ต้องเสาะหาไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระเกจิพระเนื้อผงพระเนื้อดินเป็นปางอะไรก็แล้วแต่เป็นพิมพ์แบบไหนนั่นนะนั่นคือรายละเอียดที่เราอยากจะสะสมอยากจะบูชาแล้วก็อยากจะมาติดตัวเอาไว้เป็นสิริมงคลกับตัวเราถูกไหมอันนี้ครับที่ผมบอกก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราชอบในทางเนื้อผงผมอย่างผมเนี่ยชอบทางเนื้อผงเนี่ย เนื้อดินเนี่ยผมก็จะชอบความคลาสสิกก่อนนะอันนี้คือแบบคนรุ่นใหม่เนาะความคลาสสิกขององค์พระก่อนนะครับความนุ่มนวลนะครับพุทธศิลป์นะครับความงดงามนะครับอันนี้เนาะทีนี้ เราจะหาพระถึงยุคไม่ถึงยุคเราก็ต้องสังเกตแล้วก็พิจารณาให้ดีนะครับแล้วก็เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ก่อนนะฮะอันนี้ผมก็ไปอ่านประวัติศาสตร์มาบ้าง แล้วก็อ่านจากหนังสือคือ เราจะไม่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วไม่อิงเรื่อง หนังสือประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้นะครับคือ เรื่องพระเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ได้เกิดทันยุคตรงนั้นแน่ๆแต่ทีนี้เราต้องอ่านเรื่องของประวัติศาสตร์มาเพื่อมาพิจารณาว่าอ้าวที่เขาเขียนมาเนี่ยฮะ150 กว่าปีเนี่ย แล้วเรามาพิจารณาดิถูกต้องไหมถูกไหมอย่างเช่นท่านเขียนมาอย่างเช่นตียัมปวายท่านเขียนมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่า จะมีพระ คือหลายหลายรูปแบบดีกว่าผมจะบอกมาหลายพิมพ์ไม่ได้หลายรูปแบบก็คือหลายรูปแบบก็คืออาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ถูกไหมนะครับทีนี้ พอเราคิดแบบนั้นอ๋อแสดงว่ายุคนั้นน่ะอาจจะต้องมีทำหลายรูปแบบนะทีนี้เสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่าท่านเตรียมประวายในการเขียนหนังสือท่านรู้ก็คือเหมือนเราอะเราก็แบบว่าเฮ้ยถ้าเราจะสร้างอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ย ก็ต้องหลายอย่างนะเหมือนกันนะครับเหมือนอาหารเหมือนกันอาหารเราก็ทำหลายอย่างถูกไหมแต่ เป็นคนคนเดียวกันถูกปะเหมือนกันท่านเตรียมประวายก็คือเขียนหนังสือท่านก็จะรู้ว่า พิมพ์แบบไหนนะครับรูปร่างแบบไหนนะครับในการที่จะมาสื่อมาให้กับคนยุคหลังเนี่ยอย่างเราเนี่ยได้ฟังกันถูกไหมฮะ อันนี้เราก็ต้องอิงด้วยนะครับแต่เราจะอิงเราต้องคิดด้วยนะครับอย่างที่เขาบอกครับคือ ผมไปอ่านมาคือ เรื่องรูปแบบก่อนรูปร่างก่อนเรื่องขนาดก่อน บางท่านหรือใครก็แล้วแต่นะฮะเพื่อนๆคือผมจะไม่อิงเลยคือผมจะไม่อิงว่าเฮ้ยต้องขนาดเท่ากันไม่คือเราต้องนึกภาพความเป็นจริงก่อนสมัยนั้นนะครับ ไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาว่าตัดขนาดแล้วเป๊ะไม่มีทางนะครับฝีมือคนเราเนี่ย มนุษย์คนเราเนี่ยครับในการที่จะตัดขนาดอะไรแล้วแต่ไม่มีการเท่ากันอยู่แล้วเห็นไหม เรื่องของรูปแบบของพระก็เหมือนกันไม่มีขนาดเท่ากันอาจจะใกล้เคียงกันได้แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับยุคและสมัยนะครับจะมาบอกว่าขนาดประมาณนี้ประมาณนี้โอ้โหแบบเป๊ะๆเนี่ย ผมส่วนตัวผมนะผมบอกว่าไม่มีทางนะครับเพราะว่ามนุษย์คนเราฝีมือก็ไม่เท่ากันนะครับทักษะก็ไม่เท่ากันนะครับเป็นแบบนี้เนาะอันนี้เรื่องขนาดนะแล้วก็เรื่องของตำหนิเรื่องของชิดซุ้มอะไรเนี่ยที่ผมดูนะในรูปแบบของ หนังสือตียัมปวายเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่า ไม่มีทางครับที่ซุ้มจะชิดด้าน ของขอบเนี่ยตลอดนะครับบางทีอาจจะต้องห่างบ้างเพราะว่าอย่างเวลาเราหั่นผักดีกว่า นึกเรื่องของการหั่นผักดีกว่า สมัยเด็กๆเนี่ยเวลาแม่ผมจะให้หั่นผักเนี่ยแม่ผมเนี่ยจะละเอียดมากสับผักบุ้งทีโหแบบว่าจะละเอียดเลยจะเล็กจะเล็กถูกไหมจะเล็กแต่ผมนี่ยังใหญ่เลยผมห่างมากห่างกว่าแม่เยอะเลยคือแบบยาวไงกลัวถูกมือไงแต่แม่เขามีความละเอียดไงเขาก็จะซอยซอยซอยอะไรเล็กๆเล็กๆถูกไหม เหมือนกันครับในการกดพิมพ์พระหรือบล็อกพระเหมือนกันนะครับ ก็จะไม่อะไรฮะ บางท่านก็กดไม่ชิดซุ้มบางท่านก็ห่างถูกไหมบางท่านก็ชิดแล้วแต่อันนี้ผมไม่ได้เป็นสาระสำคัญเลยในการดูว่า ซุ้มเนี่ยจะต้องชิดด้านนี้ตลอดที่ตามผู้มีประสบการณ์นะผมบอกก่อนนะ คือเราเป็นคน ที่ต้องคิดพิจารณาด้วยตามนั้นแล้วก็ดู ประวัติศาสตร์ด้วยว่าเขาอิงแบบไหนแล้วก็ไปดูว่ารูปภาพเขาเป็นแบบไหนอ๋อต้องมีความเก่านะขนาดไม่เคยมีความสำคัญเลยเพราะขนาดแต่ละองค์ไม่เท่ากันสักองค์เลยนะครับเป็นแบบนี้นะอันนี้ผมพิจารณาก่อนไงส่วนตัวเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับทีนี้ ผมก็ให้มาดูรีวิว3องค์นี้เนี่ย องค์แรกก่อนเลย เพื่อนๆคิดว่าถึงไหม ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมมองว่า ยังไม่ผ่านทำไมฮะ ไม่ใช่เรื่องขนาดเรื่องอะไรนะแต่อย่างที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วเนี่ย เรื่องการ ดมกลิ่นนะครับคือโหสวยมากเลยคือในรูปในการเช่ามาเนี่ยผมเช่ามาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย สวยนะเฮ้ยมันเข้าเขานะ เข้าเขาด้วยเนี่ยเข้าเขาหมดเลยคือแบบเฮ้ยเริ่มเก่านะ เริ่มแบบโหใช้ได้เลย เนี่ยครับ เป็นไง นะครับเนื้อเป็นไงแห้งเนาะโอ้โหสวยเลยเนี่ยใครๆก็คิดว่า แต่ตอนที่เช่ามาคือเราไม่รู้ไงเพราะว่าเราดมกลิ่นไม่ได้ไงพอเช่ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเลยผมดมกลิ่นเสร็จปุ๊บเลยนะ แล้วผมก็เลยอ๋อเดี๋ยวนี้พัฒนาการ เขาขั้นสูงมากเลยนะผมบอกก่อนนะ เริ่มเข้าขั้นสูงเลยนะเนี่ยครับ ยังเหมือนผมบอกเลยว่า ทำได้คือมากดีกว่าเอาแบบภาษาชาวบ้านเลยทำได้คือมากนะครับแบบนี้เลยนะคือดมแล้วมีกลิ่นฉุน แล้วก็เริ่มแสบจมูกนะครับเริ่มแบบเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาไปพัฒนาไปไกลแล้ววะประมาณนี้เลยเนาะ เริ่มพัฒนาไกลมากเลยนี่ องค์แรกไม่ใช่เลยนะครับส่วนตัวนะสวยจริงนะครับเก็บไปได้ไว้ไปดูองค์ครูนะครับว่าเอาแบบนี้ถ้ามีแบบนี้แต่กลิ่นถ้ามีกลิ่นก็วางเลยแต่ถ้าไม่มีกลิ่นแสดงว่าเริ่มครบองค์ประกอบในการดูละเริ่มใกล้เข้ามาใช่เพราะว่าเนื้อหาเริ่มใช่ละนะครับเริ่มใช่ละแต่ยังไม่ใช่เนาะมาองค์ที่2องค์ที่2กับองค์ที่3ที่ผมให้ดูเนี่ยเนื้อเนี่ย เริ่มได้เพราะว่าอะไร ในของ หนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ ของนายแชลมเนาะ จะมีนะนายแชลมเขาก็เขียนไว้นะครับว่าจะมีเรื่องของเนื้อที่เป็นเนื้อขาวอมเหลืองด้วยถูกไหมอันนี้ก็เริ่มใช่นวลนะครับต้องนวลด้วยนะครับ ทีนี้เรื่องนวลน่ะใช่ละมาเสร็จปุ๊บโอ้ น่าใช่เว้ย นะครับดมผมดมด้วยนะขออนุญาตดมด้วยองค์นี้ดมด้วยสุดท้ายดมไม่มีกลิ่นว่ะผมบอกเฮ้ย เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มได้แล้ววะผมก็ดีใจแหม สักองค์วะอะไรประมาณนี้โอ้ท่านมาโปรดแล้วอะไรประมาณนี้ครับ นี่เป็นไงครับเนื้อหา นะครับ ให้ดูเนื้อหาก่อนนะครับ นี่ และอีกอย่างคือที่ผมดูก็คืออะไรรู้ไหมคืออย่างเงี้ยลักษณะคือ ก็จะมีการบิดเบี้ยวนิดนึง อ่ะอย่างนี้ มองเดี๋ยวกล้องไม่ค่อยจับ นี่มีการบิดเบี้ยวถูกไหมเนี่ยครับ องค์พระครับถ้ายุคต้นๆน่ะ จะไม่ตรงอ่ะจะไม่ค่อยมีตรงอ่ะก็คือจะมีการบิดเบี้ยวของ องค์พระเพราะอะไรครับทั้งอุณหภูมิเอ่ยการตากแดดเอ่ยธรรมชาติเอ่ยนะครับก็จะทำให้เนื้อวัตถุนะครับมีการบิดเบี้ยวนะครับซึ่ง องค์เนี้ย ที่ผมดู เพื่อนๆคิดว่าใช่ไหม ผมเองอะผมมองแล้วว่าเกือบใช่ รู้ไหมติดอีกอะไรอย่างหนึ่งที่ผมเอาความรู้ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูคืออะไรรู้ปะ นี่ เพื่อนๆ ดูค่าแป้ง ดูค่าแป้งหรือแคลไซต์ถูกปะคือ ถ้าแคลไซต์นะครับ ที่ค่าแป้งเนี่ยเพื่อนๆดูของผู้มีประสบการณ์ดีกว่าผมจะไม่บอกว่าเซียนนะครับ เขาจะมีนะครับแต่ จะผุดออกมาจากองค์พระนะครับออกจากเนื้อเพราะอะไรครับคราบแคลเซียมหรือปูนขาวเนี่ยแหละ ก็จะติดอยู่กับเนื้อ ขององค์พระนะครับจะไม่อยู่ด้านบนนะครับคือไม่ได้เกาะอยู่ด้านบนขององค์พระนะครับเห็นไหม ถ้าเมื่อไหร่ครับถ้าเจอพระถึงยุคเนี่ย เวลาเราไปล้างอะไรก็แล้วแต่นะครับคราบปูนขาวก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับจะขึ้นมากขึ้นน้อยอันนี้ก็แล้วแต่เราแต่ส่วนใหญ่นะผมไม่ได้บอกว่าคราบปูนขาวจะต้องมีทุกองค์นะฮะส่วนใหญ่จะต้องมีนะครับแล้วก็จะมีขึ้นมามากน้อยแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราล้างแล้วหายไปเลยแล้วหายไปเลยนะครับคือแบบว่าไม่มาขึ้นมาให้เราเห็นอีกเนี่ยก็นะครับ เป็นส่วนตัวนะผมก็วางเลยนะครับก็ไม่ใช่ละส่วนตัวนะครับ ถ้าติดอย่างเงี้ยอันนี้ขึ้นอยู่บนผิวไงนะครับถ้าไปล้างก็คงจบอ่ะคงไม่มีอ่ะครับเห็นไหมนะครับเนื้อใช่ดมไม่มีกลิ่นด้วยนะครับเห็นไหมคือรายละเอียดอ่ะ มัน หลายองค์ประกอบมากนะครับในการที่เราจะเช่าหามาเก็บสะสมสักองค์หนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ายากนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับผมบอกก่อนไม่ใช่ว่ายากและง่ายแต่เราก็ต้องเรียนรู้หาประสบการณ์ให้ได้ก่อนนะครับ เนี่ยครับมือใหม่เหมือนกันครับก็ต้องหัดสังเกตเยอะๆนะครับทำการบ้านให้เยอะหน่อยนะครับ เราจะได้รู้นะครับเราหัดสังเกตจาก หนังสือก่อนหนังสือของที่เราเชื่อถือได้นะครับก็ส่วนมากผมก็จะอ่านตามอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วก็จะมีของ นายแชล่มนะครับที่ผมอ่านแล้วเข้าโครงน่าจะได้แล้วก็ของตรียัมปวายนะ ที่ผมอ่านดูทีนี้เรื่องของพระเนี่ยครับ เราอย่าเพิ่งท้อผมก็ไม่ท้อนะเพราะว่ายังมีอีกหลายวัดนะครับที่ผมอ่านของนายแชล่มก็คือท่านสมเด็จโตก็ได้ทำอีกหลายวัดก็มีทั้งอะไรโฆสิตารามนะครับบางขุนพรหมนะฮะ ในแล้วก็บางขุนพรหมนอกนะครับวัดอินนั่นแหละนะครับบางขุนพรหมนอกนะครับแล้วก็วัดชัยโยทีนี้ แค่3วัดเนี่ยที่เขานิยมเล่นหากันแต่ ถ้าเป็นอย่างคนรุ่นใหม่นะครับผมจะไม่อิงแค่3วัดแน่นอนเพราะเราอยากได้พระสมเด็จโตแท้ๆเลยเดี๋ยวพูดว่าแท้ๆทันท่านเนี่ย เราก็ต้องไปดูประวัติศาสตร์ว่าท่านน่ะทำไว้ที่วัดที่ไหนบ้างถูกไหมคือเราจะไม่อิงว่า เนื้อหาความนิยมเป็นแบบไหนนะครับแต่เราอยากได้มาบูชามาอยากสะสมอยากมาแบ่งปันกันเนี่ยเราก็ต้องไปอ่านประวัติศาสตร์ว่าท่านไปทำที่วัดไหนบ้างถูกไหมคือสมัยก่อนเวลาเขียนนะครับเขาจะไม่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมก็จะเขียนตามประวัติศาสตร์ของเขาที่ ได้บันทึกไว้ถูกไหมคือทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ยศสูงศักดิ์แค่ไหนนะครับจะต้องมีประวัติศาสตร์ให้เราได้เห็นได้มีเขาเรียกว่าอะไร กลิ่นอายครับจากประวัติศาสตร์มาให้เราก็คือมีเค้าโครงมาก่อนนะครับเราถึงจะ รู้ได้ว่าอ๋อเนี่ยประมาณนี้นะครับว่าท่านมาทำวัดไหนบ้างคือบางทีวัดที่ท่านทำอาจจะไม่บันทึกก็ได้เพราะบางทีอาจจะเยอะก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเราอยากได้ทันท่านและมาบูชาเป็นสิริมงคลกับเราเนี่ย ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าพุทธคุณของท่านเนี่ยเป็นอะไรที่ คนชอบนิยมแล้วก็นับถือศรัทธามากอย่างผมก็นับถือศรัทธามากแล้วก็มันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกมากผมบอกก่อนนะขนาดผมเนี่ย ของพ่อเนี่ยที่ได้ของกรุกำแพงมาแค่เศษเอาโทษไม่ได้บอกว่าเศษขอโทษนะครับแค่ส่วนเดียวของเนื้อดินนะครับสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วมีอะไรดีๆหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตด้วยอันนี้เป็นความเชื่อผมนะอันนี้แล้วแต่พวกท่านเลยพวกเพื่อนๆเลยนะครับแต่ผมคิดว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ทำให้เราโดนใจแล้วก็รู้สึกว่าเราทำอะไรได้แล้วเมื่อเราตกอับ ก็จะมีอะไรบางอย่างที่มาช่วยหนุนนำเราตลอดเวลาถ้าเรามีความดีด้วยนะโอเคทีนี้ ก็ ท่านโตนะครับที่เขียนไว้ในของหนังสือในแชลมนะครับก็จะมี วัดโคสิตที่ผมบอกนะครับเขาก็จะนิยมกันวัดระฆังโฆสิตารามก็วัดบางขุนพรหมนอกนะฮะไอ้ในนะครับแล้วก็วัดอินนิดนึงแล้วก็วัดเกศชโยถูกไหมวัดชโยนะครับอันนี้ถ้าผมพูดผิดไปก็อย่างที่บอกนะมือใหม่นะครับทีนี้ก็จะมีวัดอื่นที่ผมดูก็คือ วัดละคนธรรมธนบุรีนะครับวัดชีปะขาววัดอัมพวาวัดปากบางอยุธยาวัด พิ พิษเพียรใช่ไหมอันนี้ผมอ่านหนังสือนิดนึงนะแล้วก็วัดตะไกวัดสตือวัดกลางราชบุรีวัดโพบางปะอินผมว่าน่าจะมีอีกหลายวัดที่ไม่ได้ลงหนังสือไว้นะครับแต่ผมถึงบอกว่าเราต้องดูตามลักษณะนะครับขององค์พระด้วยนะครับแล้วก็ มีอีกหลายเนื้อนะครับมีอีกหลายเนื้อที่เราดูก็คือถ้าอยากได้ทันท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนแล้วแต่ถ้าลักษณะได้นะครับ แล้วก็เข้าโครงได้นะครับ เริ่มเข้าโครงพิมพ์ได้เนื้อได้นะครับแล้วลักษณะได้เนี่ยผมว่าเราเก็บมาสะสมเนี่ย เป็นอะไรที่สิริมงคลกับชีวิตมากนะครับแล้วก็อีกอย่างเราก็ได้ภูมิใจนะครับว่า อย่างน้อยเราได้ ดูได้พระทันท่านมาเก็บมาไว้บูชาเนี่ยผมว่าเป็นสิริมงคลมากถูกไหมเพื่อนๆนะครับอันนี้ถ้า อยากให้ผมรีวิวอีกนะครับก็กดกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกดติดตาม YouTube ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่นะครับอันนี้ส่วน3องค์เนี่ยครับผมว่าเป็นพระที่ไม่ทันท่านนะครับอาจจะมาวางคู่กับพระทันท่านนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มีเยอะมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อไปคือเราก็ต้องมา เขาเรียกอะไร มาดูองค์นี้ก่อนนะครับจะลืมไปเนี่ยครับคราบขาวเห็นไหม นี่คราบขาวเห็นไหม คราบขาวซึ่งไม่ได้เกิดจาก ใน เนื้อองค์พระถูกปะเนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหมคือคราบอยู่ด้านบนน่ะไม่ได้ผุดออกมานะครับถ้าผุดออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นคราบแบบแน่นๆนะครับไม่ขาวโพลนแบบนี้เนาะนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าท่านไหนชอบแล้วก็นำไปแบบเช็ดบ้างอะไรบ้างแล้วแต่นะครับคราบขาวก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมก็คือคราบปูนนั่นแหละปูนขาวแหละนะครับก็เป็นแคลเซียม นะครับพวกนี้เนาะแต่ทีเนี้ยถ้าอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ละนะครับส่วนตัวนะครับเริ่มแบบเกาะแค่บนผิวอย่างเดียวนะครับอย่างเงี้ย ลักษณะก็ไม่ได้ละก็คือก็ต้องวางเหมือนกันนะครับ3องค์นี้ เห็นไหมขนาดก็จะไม่เท่ากันนะครับขนาดไม่เท่ากันนะครับอันนี้เรื่องขนาดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ลักษณะไม่ได้องค์นี้ ดมแล้วมีกลิ่นก็เนื้อได้เนื้อพอประมาณนะได้แต่ไม่ผ่านก็คือเรื่องกลิ่นอันนี้เนื้อได้นะครับเนื้อได้อันนี้เนื้อได้ นะครับ เดี๋ยวนะโฟกัสไม่โฟกัสเดี๋ยวขยายหน่อย โอเคอันนี้เนื้อได้นะครับ แต่คราบไม่ได้นะครับคราบปูนขาวไม่ได้ นะครับเห็นไหม นะครับแล้วก็ลักษณะของการบิดเบี้ยวเนี่ยได้อยู่นะครับเห็นไหมถ้าเป็นยุคนี้ไม่ว่าบางหรือหนาเราผมจะไม่สนใจตรงนั้นนะครับอย่างที่ผมพูดนะฮะว่าการ เวลาเราทำอะไรแล้วแต่นะถ้าเราเป็นคนนะฮะมนุษย์เนี่ย การจะทำแบบเป๊ะๆเนี่ยไม่ใช่เครื่องจักรครับเราก็จะรู้ไงว่าคนนี้กดดีคนนี้กดไม่ดีบล็อกเป็นแบบนี้คนนี้มือเขยื่อนไปอะไรเงี้ยเราคิดนะเราคิดตามแบบคนเราอะนะในการทำงานนะอย่างที่ผมพูดนะครับ นี่แล้วก็องค์นี้ตรงเลยเห็นไหมแต่ทีนี้เดี๋ยวนะ นี่ครับ ไม่จับกล้องไม่จับนะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็คือคราบขึ้นมานะครับตามนี้เนาะขึ้นมาเยอะเกินไปบางทีนะเนื้อก็ไม่ถึงด้วยนะครับองค์นี้ไม่มีกลิ่นนะครับเห็นไหม3องค์ก็ จะไม่ผ่านสำหรับสายตา ของมือใหม่อย่างผมนะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ถ้าชอบอะไรก็กดติดตามไว้นะครับ